คลิปนี้นี่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกซื้อฟอพัสกันยังไงบ้างค่ะ จริงๆมีแอบเห็นหลักแสนก็มีด้วย
วันนี้ไม่ได้เอามาโชว์ ก่อนหน้านี้มีแล้วขนพองตาลีลีไม่ค่อยกระดุกกระดิกเท่าไหร่สันนิษฐานได้เลยว่านกอาจจะมีอาการป่วย
ยังไงก็หูสบายเลยเอาไปนี่คือ
สบายนี่คือเลี้ยงอย่างเดียว
<laughs> เลี้ยงอย่างเดียว
ก็เหมือนต้นไม้ด่าง อันนี้ก็
เป็นนกด่าง
นกด่างค่ะ
ตัวนี้เลยอุ้ยน่ารัก
ค่ะสี soft ๆเป็น pastel blue มีเกล็ด
ดูสีเขาแบบดู
อ่อนละมุน
ใช่ละมุนมากๆเลย
คนส่วนใหญ่จะชอบมากสี dilute turquoise pastel turquoise อย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีในฝันของมือใหม่ๆ
ถ้าเราอยากมีแค่หนึ่งเดียวในโลก เราก็ต้องเลือกเป็นนก pied ค่ะ
ราคาที่ร้านนะตอนเนี้ยแพงที่สุดเนี่ยเป็นสีอะไรคะพี่หญิง
ถ้าจะ
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะมินจะบอกว่ามินยังติดใจในเรื่องของฟอพัสครั้งที่แล้วที่เราไปตลาดฟอพัสครั้งที่3มาได้เจอฟอพัสแบบมากมายแล้วก็น่ารักตะมูตะมิแถมสีสันก็แบบมันชวนให้มินอยากจะได้เหลือเกินนะทุกคนดูสินี่ฟอพัสตัวแรกที่มินได้สัมผัสเลยนี่นี้100,000 100,000 ใช่วันนี้ไม่ได้เอาเด็กๆมาเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะวุ่นวายไม่ได้ดูนกฟอพัสกัน <laughs> วันนี้มินพาทุกคนมาดูที่ร้านนี้เลยค่ะ forpus Aviary นะคะ เรามาดูฟอพัสกันว่ามีหลากหลายสีมากกว่าที่เราไปดูที่ตลาดหรือเปล่า แต่แค่นี้มินก็ลายตาแล้วนะ เพราะว่าสีสันเนี่ยเยอะมากๆเลย และที่สำคัญสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะได้นกฟอพัสเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คลิปนี้นี่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกซื้อฟอพัสกันยังไงบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมินจะพาไปดูเจ้าของร้านสุดหล่อของเราที่ร้านนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ป๊อปวันนี้ขอมาเยี่ยมเยียนที่ร้าน
ยินดีครับผม
หรูหรามากเลย เข้ามาแล้วชอบมากสีสันเยอะแยะเลย
<laughs>
แล้วก็น้องๆนี่เพียบเลยนะคะ
ครับ
จริงๆที่ร้านนี้มีสีตั้งแต่สีธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่หลักร้อยยันหลักหมื่นหลายๆหมื่นเลยครับ
โอ
มีทุกราคาเลย
้ แต่จริงๆมีแอบเห็นหลักแสนก็มีด้วย
วันนี้ไม่ได้เอามาโชว์ ก่อนหน้านี้มี
ถ้าเป็นมือใหม่เลยแบบไม่รู้จักฟอพัสเริ่มต้นเลยค่ะ แบบอยากจะเลี้ยงฟอพัสเนี่ยควรที่จะเลือกซื้อสีประเภทไหนก่อนนะคะ
อันดับแรกเลยนะครับ ต้องเรียนรู้เรื่องของนิสัยของฟอพัสก่อนอ่านในบทความต่างๆดู แล้วก็ผมพูดเลยนะ ผมไม่มีหลักเกณฑ์อะไรเอาสีที่ชอบ แล้วก็ดูเรื่องของสุขภาพ อย่างที่ฟอพัสอาวารี่เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นนกสุขภาพแข็งแรง เป็นนกที่เอาเป็นว่ามาจากหลาย ๆ ที่ ซึ่งแต่ละที่ที่อยู่ที่นี่คัดมาทั้งนั้นเลยคือฟอพัสอาวารี่เป็นร้านของน้องๆพี่ๆน้องๆในวงการฟอพัสเอานกเนี่ยมาไว้ในแต่ละกรงของตัวเอง
ค่ะ
ในนี้ก็จะมีหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาดูนกเนี่ยนะครับก็จะเห็นความหลากหลายของนกสีเยอะมากนกแต่ละตัวเนี่ยโครงสร้างใหญ่ ถ้าดูจากกรงเนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สกรีนมารอบนึงแล้วก่อนที่จะมาอยู่ในร้านนี้นะครับ
สมมติว่าเราจะเลือกซื้อนกจะดูลักษณะยังไงว่านกดูแข็งแรงค่ะ
ดูยังไงใช่ไหมดูอันดับแรกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูเรื่องของเขาเรียกว่าพฤติกรรมโดยรวมก่อนว่าคึกคักไหมถ้าเราดูแล้วนกตัวนี้คึกคักบินไปบินมาดวงตาโตไม่หลีอันนี้แสดงว่านกเนี่ยมีสุขภาพที่ดีในระดับหนึ่งเบื้องต้นนะครับ ถ้านกซึม ซึมเช่น ยืนเกาะคอนแล้วขนพองตาลีลีไม่ค่อยกระดุกกระดิกเท่าไหร่สันนิษฐานได้เลยว่านกอาจจะมีอาการป่วย อันนี้ดูอันดับแรกเลย แล้วก็การกินถ้าสมมุติว่ามาที่ร้านเนี่ยเราก็ให้สังเกตแต่ละตัวเลยว่ากินดีไหมถ้านกบางตัวเนี่ยกินไม่ดีอาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องของกระเพาะอาหารอาจจะมีติดเชื้ออะไรเนี้ยเขาก็จะดูแบบกินไม่ค่อยเก่งอะนะ
ก็เช็คจากอึด้วย
เชื้อจากอื่นด้วย แต่ถ้าเกิดว่ากลัวว่านกจะเรียกว่ามีโรคแฝงอะไรเงี้ยก็หลังจากซื้อไปก็ไปตรวจหน่อยก็ดีนะครับ
ค่ะจริงๆอันนี้จำเป็นเลย
ตรวจสุขภาพโดยรวม
แล้วถ้าสมมติว่ามินจะเลือกซื้อสักตัวหนึ่งเนี่ยไซส์หรือว่าอายุเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะที่ปลอดภัย
ที่นี่จะไม่มีนกเด็กจนเกินไปเอานกตั้งแต่2 เดือนขึ้นไปเปอร์เซ็นต์
2 เดือนนี่คือขนคุมหมดเรียบร้อยแล้ว
คุมหมดกินเองได้หมดแทบไม่ต้องดูแลมากมายเลยนะครับ
ค่ะถ้ามินรับจากที่นี่ไปค่ะมินต้องเลี้ยงเขายังไงบ้างอะคะต้นเลย
อันดับแรกเลยก็มีกรงนะครับตีที่ผมใช้ก็คือประมาณสัก60 เซน
60 เซน
ก็ในกรงนี้เขาก็จะมีถ้วยแล้วก็จะมีอาหารที่เราจะต้องซื้อก็คือพวกอาหาร13อย่างอาหารไข่แล้วก็พวกวิตามินต่างๆที่จำเป็นอย่างเช่นพวกวิตามินรวมอะไรพวกนี้ก็ต้องมีเสริมให้หน่อยนึง
ค่ะ อ๋อ เราจำเป็นต้องกลับไปคือต้องไป feed ต้องป้อนอีกรอบไหมคะไม่ต้องเลย
ไม่ต้องที่ นี่จะเป็นนกที่กินเองแล้ว
ยังไงก็หูสบายเลยเอาไปนี่คือ
สบายนี่คือเลี้ยงอย่างเดียว
<laughs> เลี้ยงอย่างเดียวเลย
ไม่ต้อง ไปวุ่นวายเรื่องการฟีดอาหารนะครับ
อย่างนี้ก็สบายเลยนะคะโอเคงั้นก็ขอบคุณพี่บ๊อบแล้วกันนะคะขอบคุณมากนะคะ
ใช่ครับ ได้ครับครับครับสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูนกกันนะคะว่ามีแต่ละตัวยังไง
ให้น้องหญิงเนี่ย น้องหญิง
โอเคได้ค่ะไปแล้วค่ะไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวมินขออนุญาตให้พี่หญิงพาทัวร์หน่อยค่ะนกฟอพัสเป็นที่นิยมมากๆเลยเป็นสีไหนคะ
ค่ะ ก็จะเป็นสี heavy อะค่ะ
เฮฟวี่
ค่ะสาย heavy turquoise เนี่ยค่ะ เป็นนกด่าง ก็คือนกสีลูกกวาดอะเขาก็จะมีสีสันลายแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะ marking แต่ละตัวความสวยไม่เหมือนกัน
พี่ถามหน่อยราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ 40,000ค่ะตัวนี้
ตัวเล็กๆ40,000เลยเหรอคะ
มันมากกว่านี้ก็มีค่ะ
โอ้มากกว่านี้
อันนี้มากกว่านี้ก็มีค่ะ
เดี๋ยวก่อน โอ้ ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวสีเขียว
ใช่ใช่อันนี้ heavy blue
โอ้ heavy blue
ใช่ ก็เหมือนต้นไม้ด่าง อันนี้ก็
เป็นนกด่าง
นกด่างค่ะ
เอางั้นนะคะแล้วมีแบบราคาที่
ค่ะ
soft ๆหน่อยสำหรับเด็กๆอะค่ะที่กำลังเริ่มที่จะเลี้ยง forpus เนี่ยน่าจะเป็นประมาณสีไหนดีคะ
ก็ สี green สี blue ก็ได้ค่ะ
สี green blue คือเรียบๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ green blue เนี่ยค่ะ pastel blue อะค่ะ
ตัวนี้เลยอุ้ยน่ารัก
ค่ะสี soft ๆเป็น pastel blue มีเกล็ด
สีเขาแบบดู
อ่อนละมุน
ใช่ละมุนมากๆเลยอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ประมาณ 3,000 บาทค่ะ
อ๋อ 3,000เขายังชั่วหายใจได้หน่อยนิด <laughs> ราคาที่ร้านนะตอนเนี้ยแพงที่สุดเนี่ยเป็นสีอะไรคะพี่หญิง
น่าจะมิน misty นะคะ
Misty เหรอคะ
misty สี misty
Misty อ๋อสี Misty เป็นสีประมาณยังไงคะ
เขาจะเรืองแสงได้ค่ะ
อู้
ค่ะถ้าฉายแฟลชกลางคืนก็จะเห็นเรืองแสงออกเคลือบสีน้ำตาลทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่า โอ้
แล้วก็มันจะเป็นสายใหม่ที่เอามา match เข้ากับพวกสีพื้นฐานพาสเทล
อ่า
สี dilute cinnamon อะไรพวกเนี้ยที่เรามีอยู่อะค่ะมันเป็นสายใหม่
ค่ะ
มีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีนิยม พี่เองก็เห็นก็ชอบหลงรักสีนี้ตั้งแต่แรกอะค่ะคือสี
ค่ะ
dilute turquoise
สี dilute turquoise มินขอหลับตาก่อนตัวไหนนะคะพี่หญิง
อันนี้ค่ะ
ทุกคนโอ้สีน่ารักมาก
ค่ะ มีทั้ง turquoise สีเขาจะ soft ๆละมุนนะคะ
นี่ก็ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อี้
ใช่ค่ะอันน รู้สึกว่าเขาเป็น fallow
อ่า
ค่ะอันนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยค่ะ
อ๋อตัวข้างล่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ pastel turquoise อะค่ะแตกต่างกันก็คือแค่มีเกล็ดคนส่วนใหญ่จะชอบมากสี dilute turquoise pastel turquoise อย่างเงี้ยค่ะเป็นสีในฝันของมือใหม่ๆ
อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ต้นเหรอคะก็ประมาณ 5,000 ค่ะ
แต่นกที่นี่ดูอ้วนสมบูรณ์มากๆเลย
กินดีอยู่ดี
ดูโครงสร้างเราทุกคนใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็ตัวค่อนข้างแบบท้วมน่ารักมากๆนะคะทุกคนคะมินแอบเห็นนกตัวหนึ่งสีม่วงทั้งตัวแบบอ่อนๆแบบดูสวยมากๆเลยนะคะดูต่างจากตัวอื่นนี่ตัวนี้เลยอ่ะทุกคนตัวนี้นี่เขาเรียกสีอะไรคะพี่หญิง
ค่ะ Dilute coal ค่ะไม่มี turquoise มันก็เลยเห็นความม่วงเขาชัดสี blue สี green เป็นสีนิยมมือใหม่หัดเลี้ยงอะค่ะก็จะเลี้ยงอย่างนี้พี่เองก็เริ่มจากสีนี้เหมือนกันสี
อ่าค่ะ
green สี blue เขาจะอดทนกว่าไงคะ
อึดกว่าอ๋อ
อึดกว่าเพราะมันเป็นสีพื้นฐานของเขาไอ้สีอื่นนี่คือสีที่บีบขึ้นมาไงคะ
เขาก็จะอ่อนแอกว่านิดนึง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมินไปขอไปชมในร้านดีกว่ายังไงขอขอบคุณพี่หญิงมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะมินอยู่ท่ามกลางทุ่งของนกฟอพัสทั้งหลายตรงนี้โอ้โหเยอะมากมายเลยนะคะเนี่ยในเรื่องของราคานกเนี่ยมินไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่นะคืออยากจะให้ดูว่าเราถูกใจสีไหนถ้าเราชอบสีไหนไม่ว่าถูกแค่ไหนมันก็คือสีที่มันดีที่สุดถูกใจเราที่สุดนะคะแล้วมันก็จบเลยที่สำคัญนะคะก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้สัมผัสได้เรียนรู้ว่านกฟอพัสเนี่ยเขานิสัยยังไงเลี้ยงดูยังไงก่อนที่จะซื้อไปนะพูดอย่างนี้แล้วนะคะอย่างนั้นมินขอมาดูแล้วกันว่ามินชอบสีไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะคะโอเคไป อ้าวตัวนี้ ชอบตัวนี้จังเลยอะ ตัวนี้ชอบมากน่ารักมากสีออกขาวๆฟ้าๆด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าสีน้องเนี่ยเป็นสีอะไรนะคะ รู้สึกสีมากมายโคบอลต์โคบอลต์น่าจะเป็นสีนี้สีนี้สีเทาน่าจะเป็นตัวนี้นะ อ๋อโคบอลต์สีม่วงเหรอคะสีออกฟ้าๆใช่ไหมคะตัวเริ่มมาสีออกเทาดำๆหน่อยนะคะแล้วก็มีสีอะไรอีกสี pastel dark green ก็น่าจะเป็นสีตัวนี้มั้ยสีเขียวและก็เหลือตัวสุดท้ายค่ะตัวที่มินชอบมากเลยนะคะนั่นก็คือ pied blue pastel ค่ะชอบอะเอากลับบ้านดีไหมเดี๋ยวเรามาดูราคากันก่อนนะคะราคาอยู่ที่ 1,000 ไม่ใช่ 1,000 หรอ 14,500 บาทนะคะ ทำไมเราถึงได้เอาตัวแพงขนาดนี้ทุกคนจริงๆแล้วอะเรื่องราคาก็จำเป็นเหมือนกันนะทุกคนนะคือถ้าเกิดว่าเราชอบเนี่ยนะแล้วราคาสูงขนาดนี้เราอุบไว้ในใจก่อนนะทุกคนนะราคาก็สำคัญค่ะคือเลือกไว้ในใจก่อนถ้าราคาช็อกแบบนี้เราก็เอาเป็น step ต่อไปดีกว่านะคะ คือเรารู้ราคาแล้วเนี่ยมินก็แอบช็อกเหมือนกันนะ ทุกคนจะคิดเหมือนมินไหมว่าทำไมแบบนกตัวเล็กแค่เนี้ยแต่ทำไมราคาสูงขนาดนั้นนะ ทุกคนก็จะงงพี่ตุ๊กค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก มินขออยากรู้จริงว่าทำไมราคาถึงได้ปี๊ดสูงขนาดนั้นคะ
คืออย่างที่มินชอบเป็นตัว pied ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีขน pied ที่แตกต่างกัน marking ของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน เราจะได้แค่นกตัวเนี้ยตัวเดียวในโลกของเราเป็นแค่คนเดียวที่มีบางตัวที่มีความคล้ายคลึงกัน แต่ในจุด marking เขาก็จะไม่เหมือนกัน
ก็แตกต่างแต่ละจุดก็จะอยู่กันคนละที่ด้วย
แล้วคือการทำสีแบบนี้ค่อนข้างยากในทุกคอกไม่ใช่ว่าเราจะได้ทุกตัว
ค่ะ
มันก็เลยค่อนข้างมีราคาสูง แต่ละตัวเขาจะมีความพิเศษของเขานก pied ถึงมีราคาค่อนข้างสูง ถ้าเราอยากมีแค่หนึ่งเดียวในโลก เราก็ต้องเลือกเป็นนก pied
รู้แล้วนะคะว่าที่มาของสีสูงนี้คืออะไรนะ ขอบคุณพี่ตุ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าน้องๆค่ะสนใจอยากจะมาที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่จตุจักรพลาซ่าหรือเรียกว่า JJ พลาซ่านะครับโซน D ซอย 8 นะครับ ห้อง 108 109 โซน D ซอย 8 นะจำดีๆนะ ห้อง 108 109 เดี๋ยวหลง ไม่ยากมาง่ายนะครับ
เดินมาก็เห็นนะคะมีป้ายอยู่ข้างๆตรงนี้หรูหราเหลือเกิน
ใช่ ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวมาเจอกันที่นี่กันนะคะโอเคขอบคุณค่ะพี่ปอง
ครับผมครับสวัสดีครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักฟอพัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่กำลังมองหาฟอพัสอยู่นะ ตอนนี้เดี๋ยวมินขอไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะไปเลือกดูนกต่อไม่แน่อาจจะขอตากล้องเอากลับบ้านด้วย โอเคไปแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปแล้วค่ะบ๊ายบาย